ไม้หยังบุเนี่ย ของน้าบอยไม้แตก เบิ่งเลยครับพุ่นนี่ไม้ โอ้ไม้หยังบุเนี่ย พุ่น ผู้ท่ายางไปครับพุ่น ไม้หยังเนี่ยฮะ โอ้ มีคนอยู่
ดึกมันก็ตาดึกแห้งขึ้นมาใหม่ หน้าเฝ้าเลยบัดนี้
โอ้ <laughs> แม่
หายแล้ว
แม่ โอ้
หายแล้ว
โอ้ไม้แตกแล้วโอ้สมซื้อมันน้าบ่อยไม้แตกอีกแล้วนะ <laughs> ไม้แตกแล้ว
นั่นมันนี่
ว้า มันตีได้บ่ล่ะ ฮะไปตีข้างหน้ามันได้บ่พุ่นน่ะ
ไก่นี่จะกินได้ที่ไหน
เออ
อุ้ย
<laughs> นี่ครับได้แต้มหนึ่งละ
นี่บ่ตัวปลาน่ะ
พอปน
คือตัวใหญ่แท้ตัวปลานะ
ใส่มัดนั่นดู
เอ้า
หนึ่งแต้มนะครับ
โอ้เอิ้นว่าหนึ่งแต้มอยู่บ่เนี่ยตรงเนี่ย
แต้มหนึ่งกะ ไม่ใหญ่ดอก
ใส่เครื่องขีด
เอา นี่ถุงเอา หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม กับน้ำบอยมาแตงนะครับ นี่ครับน้ำบอยมาแตกได้แล้วครับหนึ่งแต้ม
ทีมก็บ่มีบัด
มือละงัดเลย
โอ้มืองัดเลย ผมเจ็บบัด
คุณว่าคุณ จอบถ่ายคุณเห็นบ่คุณจอบถ่ายอยู่คุณ ข้าง คุณ <laughs> งัดเลย
บ่ได้ไหม้ฟังเอา
ไม่
เข้าถึงสองเขียวพุ่นน่ะ โอ้ จังได๋บ่เอากระเป๋าเบ็ดมานำ
หวยออกยากเด้อ
ใส่สวยอยู่บ่
ไปสวยอยู่ สวยดีไปยัง
โอ้ใส่สวยบ่ดอก
ใส่ป๊อกใส่ป๊อก
ฮะ เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา
ตัวนี้มีไฟ
ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ตัวนี้มีไฟ ตัวนี้มีไส้ โอ้
โอ้ตัวสองครับตัวสอง
ตุ่มตุ่มตุ่ม เต็มเลยตัวนี้ อุ้ย
เต็มครับเต็มเต็ม
ดิ้นลูกอย่าดิ้น
เงี้ยบ่ โอ้ยมันตกน้ำใบไม้แตกที่แล้วเนี่ย
อยู่ อาปากสิจับเนี้ย เอากล้องกล้อง
ไม้นี่ต้องได้นั่งซิดนะครับไม้นี่ นั่น
นั่งตรงนี้ยังต่ำเลย
ว่าไงนายบ่อยไม้แตกเป็นจั่งใดอาการเว้าให้ฟังดู
มันเป็น จังซี่ตลอดอยู่แล้วล่ะ
แม่งน่ะ <laughs>
น้ำมันแกนเสียไป
พู้นครับอยู่ปลายไม้พู้น นายบอยไม้แตกก็ได้
ของแท้ของแท้
เป็นจั่งใดอาการเว้าให้ฟังดู เป็นไข้เป็นไข้บ่รึจั่งใด
เขาไม้เล่นไว้ มัน สิได้กินเบ็ดแล่นที่ซุ่มเนี่ย
ใส่เบิ่งเบ็ดดู <laughs>
อันเนี้ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังแก้ฟูบนะครับนี่ เต็มอะยะ
เทียบไปเยอะคนละ นานแหละ
ไม้ก็ ข้างหมู่บ้านเขาเจ้านะครับนี่
ห่วยห่วยห่วย
ห้วย ห้วยนะครับ ไม้ห้วยหลังบ้านเขาเจ้า ก็สิมีไก่แหน่เล็กน้อยนะครับ
โอ้ยบ่น้อยแล้วครับนี่
บ่ได้ก็สิ คันบ่ได้ก็สิเอาไก่แหล้วไปต้ม
เอาออกไปได้ตัว
<laughs>
ข้าวแห้งบ่ได้บ่
เอาซั้นก็บักพร้าวแห้งบักพร้าวก็หลายอยู่เดะ พู้นน่ะ
แม่นบ่เนาะบัดจะตกลงนี่เนาะ
เอา
เด็ดก็สิป่าผู้นี้เนี่ย ตัวเขาน้อยตัวอยู่ สีวัฒนธรรม
มาสรุปยอดนะครับมื้อนี้ ได้นี่ครับตัวหนึ่ง ไอ้บอย ถือมาเลยโซดู
ได้ดอก7 ขีด
นี่สรุปยอดนะครับนี่ 3 4 5 6 7 8ตัวนะครับ ไม่ได้8ตัวครับกับไอ้บอย
ทิ้งก็บ่ได้มา
ไอ้บอยไม้แตกนะครับนี่ เจอกันคลิปหน้าครับติดตามเชียนทดนะครับนี่ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปหาอยู่หากินแบบใดอีก